ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod Ant-Man and the Wasp นะครับผม โอเคเราไปดูกันเลยนะครับผม นี่ครับผม Ant-Man tier 1 tier 2 tier 3ยันไปถึงใน Civil War เลยนะผม ส่วนนี้ก็คือใน comic นะครับผม ส่วนที่เราจะมารีวิวกันวันนี้จริงๆก็คือ mod Ant-Man and the Wasp นะครับผม ก็จะมี Ant-Man แล้วก็ The Wasp แล้วก็ตัวร้าย Ghost นะครับผม โอเคเราเริ่มจาก Ant-Man กันเลยนะครับผม Ant-Man ก็จะมีอาวุธแถมมาให้ด้วยนะครับผม นั่นคือตัวย่อแล้วก็ตัวขยายนะครับผม โอเคเรามาดู Ant-Man กันก่อนนะครับผม กดตัว X ก็จะเป็นการย่อนะผม ย่อให้ตัวเล็กลงนะ เดี๋ยวผมให้ดู ก็จะตัวเล็กมากเลยนะผม ต่อไปก็จะเป็นร่างยักษ์นะครับผม ร่างยักษ์ก็จะตัวใหญ่ประมาณนี้นะผม ไม่ใหญ่มาก โอเค เรามาลองอันนี้กันเลยนะผม ขยายให้เล็กลง ก็สามารถทำร้ายได้นะผม เนี่ยคนก็จะกลายเป็นตัวเล็กทันทีโอเคต่อไปก็จะเป็น The Wasp นะครับผม พลังก็จะมีปล่อยลำแสงได้นะผม สามารถบินได้นะผม สามารถย่อขนาดเล็กได้ ถ้าเราเห็นในการ์ตูน What If ก็ The Wasp ก็สามารถขยายร่างใหญ่ได้เหมือนกันนะ แต่ตัวมัดตัวนี้ก็ไม่น่าจะได้ใส่มาโอเคต่อไปก็จะเป็น Ghost นะครับผม เนี่ยผม ก็จะเป็นเหมือนในหนังเลยนะครับผม ที่ตัวละครเจ็บตลอดเวลานะผม เพราะอานุภาพของควอนตัม โอเค ความสามารถก็จะเดินทะลุได้อย่างเดียวนะผม เนี่ยเดินทะลุได้ เนี่ยครับมาดูไอตัวขยายใหญ่กันเลยนะผม ตัวนี้ทำให้เล็กลงนะครับ เฮ้ย จะไปไหน เนี่ย ขยายใหญ่ได้ครับ ถ้าโดนเรามันจะเป็นยังไง อันนี้ผมก็ไม่รู้นะผม ลองดู มันไม่สามารถโดนได้นะผม นี่ขยายใหญ่ น่ากลัวเลยทีเดียวนะผม โอเค มาลองอันนี้กัน ขยายย่างร่างยักษ์ ตัวใหญ่กว่านะผม แต่ตีไม่ได้ครับ ตีไม่ถึง โอเคนะผม mod Ant-Man ก็จะมีประมาณนี้นะผม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ